การ์ตูน Sakura Mahou ตอนวุ่นอลวนเพื่อนรักกำมะลอ EP หนึ่ง นี่ไอ้ธนา แกจับฉันมาทำไมเนี่ย บอกฉันมา แกจับฉันมามัดทำไม
นี่ปนัดดา ถึงเราเป็นเพื่อนกันก็เถอะ แต่ว่า เธอจะไปบอกกำนันไม่ได้นะ ว่าฉันจะเผาป่านี้ แต่ป่านี้เนี่ยมันแลกเป็นเงินได้ แต่เธอจะไปบอกกำนันก็ช่วยไม่ได้เอง
จะให้ฉันไม่บอกกำนันได้ยังไง ก็กำนันบอกว่า ป่าแถบนี้มันอุดมสมบูรณ์กว่าป่าอื่นๆ ใครเผาให้รีบมาบอกกำนันเลย แกจะเผาก็ช่วยไม่ได้ แต่แกก็ต้องปล่อยฉันนะ
ก็ถ้าฉันปล่อย แก แกก็จะไปบอกกำนัน แล้วฉันก็จะติดคุกหัวโต ใครอยากอยากติดคุกหัวโต ใครก็ได้เอาไฟไปเผาอีนี่ดิ ใครทำนะ ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เลย นี่ปนัดดา เธออะจะไปบอกกำนันทำไม ในเมื่อเธอก็ถูกมัดอยู่แล้ว ไปบอกกำนันมันจะช่วยอะไรได้ ถึงเธอไปบอก ฉันก็จะฆ่าปิดปากแกอยู่ดี เลือกเอาสิ ไป ใครเผาอีนี่ได้ ไปเผาเลย เพิ่มเงินเดือนให้
นี่แกคิดจะเผาฉันจริงๆเหรอ ฉันเป็นเพื่อนกันนะเว้ย แกเผากันได้ลงคอแบบนี้ได้ยังไง ฮะ บอกฉันหน่อยสิ ฮะ อ้ายแกเผาฉันได้ลงคอ แกอย่าหวังเลยว่าแกจะได้อยู่ดี ถ้าฉันตายไป ฉันต้องเป็นคนควบคุมป่านี้ <laughs> แกจะมาตัดไม้ยังไงก็ช่าง อ้าย ปนัดดา ฉันพาเพื่อนๆสมัยเรียนมางานศพเธอแล้วนะ ไปสบายแล้วนะเพื่อน นี่แกเครียดมากเลยสินะ ที่ถึงกับต้องเผาตัวเอง แกคงจะเครียดมาก แต่ปกติแกก็ไม่ได้เครียดมากนี่ ปนัดดา
ฉันต้องขอโทษด้วยนะปนัดดา แต่ใครอยากติดคุกหัวโตก็บ้าแล้วนะสิ <laughs> ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะปนัดดา
แต่ฉันชวนนางกนกกับนางอุ้มมาแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มา ปกติกนกกับอุ้มก็เป็นเพื่อนรักกับแกนี่ปนัดดา แต่ว่ามันก็แปลกอยู่นะที่มันไม่มาอ่ะ งานศพของเพื่อนรักแท้ๆเฮ้ย
นี่กนก เธอจะไม่ไปงานศพของยายปนัดดาจริงๆหรอ เป็นเพื่อนรักแท้ๆนะ
ฉันไม่ไปหรอก ฉันต้องสืบให้ได้ ว่าที่เพื่อนรักของเรา ตาย มันเพราะใครกันแน่
แต่ฉันว่ามันก็แปลกจริงๆนะนางกนก ปกติปนัดดา มันล่าเริงจะตาย ทำไมมันจะถึงจุดไฟเผาตัวเองล่ะ
ไม่ต้องสงสัยไป ฉันอะมีคลิปเสียง ฉันไปเดินผ่านป่าแถบนั้นพอดี ฉันก็เลยเห็นไอ้ธนามันกำลังเผาปนัดดา
จริงเหรอเนี่ย ฮะ
สบายใจจริงๆ ได้ไปงานศพคนที่ฉันฆ่า มันก็สบายใจนะสิ ขอโทษด้วยนะปนัดดา
เบาๆนะนางอุ้ม เออน่ะ
แม่แม่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าที่แท้ฉันเนี่ย เป็นคนฆ่านางปนัดดามัน ไม่มีใครรู้หรอก ถ้าฉันไม่บอก
นั่นปะไรฉันว่าแล้ว
นางกนกอย่าเสียงดังสิอุ
แกก็เสียงดังเหมือนกันนั่นแหละ
เสียงอะไรเดินไปดูหน่อยดีกว่า น้อยหนังพวกนี้มาแอบฟังฉันใช่ไหม อย่าหวังเลย น้อย อย่าหวังเลยว่าจะได้อยู่
ใครอยู่แถวนี้ช่วยพวกเราด้วยค่ะ ช่วยด้วย แหมก็ต้องรอลุ้น ว่ากันหนกกับอุ้มของเราเนี่ย จะรอดกันหรือเปล่าใน อี พี สอง นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว